กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมมิชชั่นจีนะตอนนี้คุณอยู่ในเกม Demolition Racing นะครับก็ PS1 นะครับนะก็ใครที่เข้ามาชมก็ ดักแก่ครับเกมดักแก่นะ โอเคเดี๋ยวไปลองเล่นดูแป๊บหนึ่งนะครับได้เดี๋ยวก่อน เงี้ยวเสียงในตำนานเงี้ยว อีกเมนู มันควรเล่นไหนจำไม่ได้แล้วครับเกมมันสมัยเด็กเลยนะ สมมติตั้งชื่อมาตรฐานนะครับนะ ชื่อมาตรฐาน 3A ล็อกอยู่มีโหมดหลายโหมดนะครับนะLast Man Standing นะครับนะนี่ผมจำได้ว่าโหมดนี้สนุกหรือเปล่า โอเค แล้วก็ให้เราเลือกรถนะ งั้นโอ้ที่เหลือก็จะมีล็อก เพลง รถธรรมดา อาจจะเล่นสักรอบหนึ่งครับนะเขาเรียกว่าไงคลิปนี้ครับคลิปดักแก่เกมเก่านะครับนะสำหรับคนมีอายุนะครับเห็นไหม โอ้ นี่ครับเรามีหน้าที่คือ ซัดทุกคันให้หมดครับ ชนมันไปนะครับจนกว่าชนเข้าไปนะครับ วันนั้น เอาให้ละเอียดเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ นะโอ้ ฝากระโปรง ข้างหน้าไปแล้วเอ้ยโอ้โหอย่าชน ชนยิบโอ้ยโดนข้างโอ้โหโดน ปิว โอ้เอ้ย โอ้โดนโอ้ย เราต้องรอดเราต้องรอดโอ้ยโดน49 damage โอ้โห ใส่เข้ามือ50 damage ไปดิ ไม่8คันเหลือ8คันเดี๋ยวเรา โอ้สกิดนี่25 damage เลสเอ้ยเราเหลือ32อ่ะ โอ้เศษขยะชนโอ้ยไฟไหม้แล้วไก่ย่างครับไก่ย่างไก่ย่างไหมครับไก่ย่าง โอ้ยโอ้ยเอ้ยเหลือ5คัน โอ้โหโดนข้าง โอ้ยเบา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 ตั้งหลักก่อนสิเว้ย ไก่ย่างไหมครับไก่ย่างครับไม้ละ5 บาทนะไม้ละ5 บาท เอ้ยยังเหลือ15เว้ย12โอ้ยเด็ก9แล้วไม่นะไม่นะ ไอ้พวกนี้ลุมกูอยู่คนเดียวได้ไงวะ เฮ้ยโอ้เรียบร้อยระเบิด โอเค เรียบร้อยครับ แบบเขาเรียกไงดู Last Man Standing นะ นี่แบบนี้ครับ โอเค 3A นะ เรียบร้อยเราได้ที่ 4 โอเค เดี๋ยวเราลองไป วิวอะไรกันนะ มัน Reset Racing นะ เดี๋ยวกลับไปดูโหมดอื่นนี่หรือว่ามันอันนี้ยังชาร์จในโหมดเดิมอยู่ มันมีอีกแบบคือการแข่งด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตออกก่อน โอเค นี่โหมดซ้ำโหมดซ้ำ อันนี้ก็เอามันมาหน่อย อันนี้ก็ค่อนข้างมัน ถ้าเล่นกับเพื่อน2คนก็สนุกเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเอาแบบแข่งหน่อย ขอแบบ 3A ไม่ใช่ Last Man Standing แบบแข่ง US Domination รถ คันเดิมนะครับนะ บ้าๆดีแบบโทเรโต้นะครับ <laughs> ทรงโทเรโต้นิดหนึ่ง ระหว่างเรา ไหน โอเคอันนี้แบบแข่ง อ๋อแวนแวนแวนชนกันได้เหมือนเดิมครับนะ ไม่ต้องห่วง เหยียบหัวกันก็ ชนะเลยมั้ง โอ้ ไป เละเละเละอัดแน่น อัดแน่นไปด้วย <laughs> ไปไป จบรอบด้วยก็รถไม่พังใช่ไหม มันมีซ่อมหรือเปล่าวะไม่น่าจะมีมั้ง เฮ้ยผมได้ที่1เลยใช่ไหมเอ้ยที่8เนี่ย โอ้ฝากระโปรงไปก่อนเยอะ เน้นโชว์เครื่องเยอะนะ เรียกว่าเน้นโชว์เครื่อง เฮ้ยนี่มีของเก็บด้วยนี่หว่า มีอะไรซ่อม โอ้ นั่นงั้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 น วัยรุ่นกระแทกวัยรุ่นสายกระแทก เหลือติดอันดับ6ดิฟดิฟดิฟนะวัน ไปไปหลบไป ที่5แล้วตอนนี้แต่รถจะ เกิน50เลยแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ยตูด โดนถลาย เก็บไม่ได้ <laughs> เก็บไม่ได้ <laughs> เก็บไงวะ ได้อะไรอะโบนัส50 ตอนนี้เหลือ 40% แล้วรถ เฮ้ยรอบสุดท้ายเจอันดับ3เอ้ย รอฉันก่อน ฉันตามไม่ค่อยทัน แซง ชนความเร็วตก ที่หนึ่งโปรดรอหยุดก่อนได้ไหมอยู่อีกแป๊บหนึ่ง อยู่สักนิด รอหน่อยโว้ย รถใครขวางวะ เอาที่หนึ่งเฉย งงงที่หนึ่งแบบงงง งวยงวยงงง ที่หนึ่งแบบงงง เรียบร้อยโอ้โหเปิดโชว์เครื่อง เรียบร้อยชนะนะครับที่หนึ่งแบบงงๆอยู่ดีก็ที่หนึ่ง เหมือนมีเศษซากรถมาช่วยนะครับ ที่หนึ่งครับ 3A นะ 3A โอเคแล้วก็กด X View list Replay Racing อีกแข่งหนึ่งไงอีกสักตาหนึ่งไป ไม่รู้กี่นาทีแล้วนะครับนะคิดว่าน่าจะนานอยู่ มันมีด่านอื่นไหม ไม่มีแล้วนะ Demolition League Rookie League Arena League ลองดูสิ Arena League อะไร เฮ้ย Arena มันก็พุ่งชนใช่ไหม ถือว่าอันนี้เป็นสุดท้ายแล้วกันนะ เอากันเอา อันนี้เป็นสุดท้ายกันปิดเกมนี้กันนะ แบบนี้น่าจะวอร์มันสุดละLast Man Standing เนี่ย นี่ มีไก่มีการเป็นไก่ขึ้นมาแล้ว25โอ้โหโดนข้าง เรียบร้อยเดี๋ยวโอ้โหไป งั้น แต้มผมเท่าไหร่ เออ ชนเข้าไป เดี๋ยวโอ้โหระเบิด ละเอียดเป็นผุยผง เอาเฉียดคนนู้นโดนคนนี้ ซัดคนนู้นโดนคนนี้วุ้งหมุนไปทั่วเลย อุ้ยไม่แล้วไม่นะไก่ย่างแมนแล้วกู ชีวิตไก่ย่างแมน โอ้ยชนมั่วเลย อ้อ มีแต่คนไฟลุกนะ50 11เละที่5เอ้ยหลบก่อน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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเหลือ พวกเองเบาได้เบา เบามาเรียบร้อยระเบิด ไม่เหลือ ละเอียดนะครับได้ที่4แม่งที่เดิมเลยดีกว่า ไม่ไปเกินที่4เลยไงวะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะสำหรับDomination Racing นะก็เกมเก่าครับสำหรับคนมีอายุนะครับนะในบนเครื่อง PS1 นะ หวังว่านะครับเอามาเล่นให้คิดถึงนะครับนะไม่มีอะไรมากครับหวังว่าทุกท่านคงจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะ ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับนะกับผม MidtionG ครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับดูแลสุขภาพตัวเองครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาดปิดปากปิดจมูกให้ดีครับเวลาไปไหนก็ ระวังมือเท้าเปื่อยครับช่วงนี้น้ำท่วมนะครับนะผม MidtionG ครับกราบสวัสดีครับ